นะครับ เพราะฉะนั้นจากเราเป็นคนที่เหมือนมีอายุมาก อายุลดลงลดลงลดลง ลงไหมลงไหมลงนะ ตอนนี้ทายถูกแล้วว่าเท่าไหร่ เออนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าหนึ่งสินค้าดีไหมครับ สินค้าดีนะครับ สินค้าดี ถ้าทำการค้าถ้าเจอสินค้าดีเนี่ย ธุรกิจมีโอกาสรุ่งเรืองไหมครับ เออเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าทำการค้าเนี่ย ถ้าสินค้าเราดี เหมือนวันเนี้ยเราทานอาหารเนี่ยของโต๊ะจีนของคุณหนึ่งเนี่ย สินค้าดีนะ มีคุณภาพอร่อยนะครับ ผมบอกว่าได้คุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มค่าไหม คุ้มค่านะกับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่จองโต๊ะกันเข้ามานั่ง จ่ายคนละกี่กี่พันครับ ต่อคนต่อคน เท่าไหร่ครับ เหมือนจ่ายคนละสองพันเลยนะ ต่อต่อต่อโต๊ะจริงไหมเออนะครับ เพราะฉะนั้นผมเราบอกว่าวันนี้นะครับหนึ่งคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกันครับสินค้าดี ไปอยู่ตรงไหนก็มีคนเรียกร้องครับ มีคนเรียกหาจริงไหมครับ เออเขาบอกอันที่หนึ่งสินค้าดี อันที่สององค์กรทีมงานดี ถ้าองค์กรทีมงานดี ไปอยู่ที่ไหนก็มีคนมาหาจริงไหมครับ จริงไหมครับอ่าถ้าองค์กรดีไปอยู่ที่ไหนก็มีคนอ่ะไปหานะครับสำคัญนะครับ ตรงนี้นะธุรกิจจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าคุณภาพสินค้าสินค้าไม่ดี ถ้าทีมองค์กรไม่ดีนะครับ อันที่สามรายได้ดี ดีไหมครับ ชอบไหมครับ รายได้ดี เออ รายได้ดี อยู่แล้วมีความหวัง อยู่แล้วมีโอกาสเปลี่ยนแปลงจากคนยากจนให้กลายเป็นคนจนยากได้ ดีไหมครับ ฟังดีๆนะ ระหว่างยากจนกับจนยากเลือกอะไรครับ เออ ตอนนี้ใครจนยากแล้วยกมือขึ้น <laughs> ใครจนยาก <laughs> ใครยังยากจนอยู่ตอนนี้ครับ ยากจนเรามาอยู่ร่วมกันเราจะกลายเป็นคนที่จนยากดีไหมครับ อ่า ที่ผ่านมาใครไม่ค่อยแข็งแรงยกมือขึ้น ใครไม่ค่อย ถ้ามาอยู่ที่นี้จะแข็งแล้วก็แรงดี โดยเฉพาะหนุ่มๆ ใครชอบบ้างแข็งแล้วก็แรงดียกมือขึ้นครับ เออ นะครับ โอ้ยกมือเต็มเลยมีคุณแม่ยกด้วย คุณแม่บอกอยากให้ที่บ้านเนี่ยคุณคุณพ่อยกยกแทน <laughs> นะครับ ใช่นะโอเคโอเคนะครับวันนี้ก็บอกว่าสามองค์ประกอบนะ อันที่สี่สำคัญมาก อาชีพครับ อาชีพดีชอบไหมครับ อาชีพดีนะครับ การทำอาชีพที่มั่นคงอ่ะเป็นอาชีพที่ดีเนี่ย มันจะทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความสุขครับ แล้วอาชีพนี้ดีไม่ดีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ อาชีพของเรามันดีนะ เราสามารถมอบส่งให้ลูกหลานเราได้ พอเราเข้ามาใน เจ เอ ซี ปุ๊บเนี่ย ไม่จำเป็นต้องสำเร็จนะ คุณมี member มีสมาชิกแค่นี้วันไหนคุณหยุดหรือคุณไม่อยู่แล้วหรือคุณไม่ทำต่อแล้วเนี่ยคุณยกมรดกนี้ให้ลูกหลานคุณได้เลยดีไหมครับ นี่แหละคือความมั่นคงเขาเรียกว่าอาชีพดีนะครับเพราะฉะนั้นสี่องค์ประกอบนะที่จะทำให้คน ทุกคนเนี่ยฝักใฝ่แล้วใฝ่หา วันนี้ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วถ้าท่านไม่เคยเจอนะที่ เจ ซี เรามีครบเลย นะครับเรามีครบเลยแล้วสุดท้ายเลยรางวัลอันหนึ่งที่ผมได้มาในยี่สิบเอ็ดปีนะท่องเที่ยวฟรีทั่วโลก ชอบไหมครับไปเที่ยวต่างประเทศฟรีชอบไหม ผมลองลองเดาที่ผมเที่ยวมายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณกี่ประเทศรอบโลกอะ โลกใบนี้มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าประเทศอะผมไปมามากกว่าครึ่งหนึ่งละ ผมไปมาประมาณร้อยประเทศ อ่ะปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือให้ เจ ซี ให้ปรบมือนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้เราก็จะไปกันอีกแล้วมีนานะครับมีนาไปดูไบไป เยอรมันไปอิตาลีไปฝรั่งเศสไปอเมริกาเราไปกันมานะต้องบอกว่าเที่ยวต่างประเทศเหมือนเที่ยวต่างจังหวัด นะครับเมื่อก่อนนะ จะขึ้นรถแท็กซี่ยังลำบากเดี๋ยวนี้ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมากกว่าขึ้นแท็กซี่นะ <laughs> ก็เลยอยากเล่าให้หลายคนฟังว่า ห้าองค์ประกอบแห่งความสุขนะกับ เจ ซี ที่มีให้ถ้าทำงานดีโทษทีนะตื่นเช้าเงินก็ได้อยู่นะตื่นเช้าไปเย็นกลับตื่นเช้าไปเย็นกลับเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวเวลาก็ไม่มีผมถามว่าทำไปทำมาพออายุมากแล้วมีเวลาไปไม่ไหวละ <laughs> จริงไหมเออจริงไหมลองคิดดีๆนะ ไอตอนทำงานอยู่แข็งแรงไม่ได้ไปไปไหนไม่ได้แต่พอมีอายุหน่อยมีตังค์ด้วยนะแต่ขาไม่ไปแล้วนะครับมันก็ไม่สนุกแล้วยิ่งไปใช้เงินตัวเองอยากไปไหมครับมันก็ไม่อยากไปจริงไหมเพราะฉะนั้นมา เจ ซี เถอะ เจ ซี เนี่ยเป็นจุดเดียวเลยที่ทำให้เรามีความสุขเราเที่ยวกันแบบครอบครัวเราเที่ยวกันแบบกินหรูอยู่สบายตังค์ไม่ต้องจ่ายนะเที่ยวฟรีนะครับเพราะฉะนั้นห้าองค์ประกอบนี้แหละผมเชื่อว่าคนในโลกใบนี้เหมือนยกนิ้วห้านิ้วเนี่ยหักทีละนิ้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการที่เราปรารถนานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็คงจะเปิดปฐมฤกษ์ของปีมังกรปีหกเจ็ดหรือปีสองพันสี่นะครับอยากให้หลายๆท่านในที่นี้นะครับมีแต่ความสุขพบแต่ความสมหวังมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความคลาดแคล้วปลอดภัยนะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ไม่ดีกลับไปอยู่ปีหกทั้งหมดครับแล้วนับตั้งแต่หก เจ็ด หก แปดไปเรื่อยชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับไม่ว่าท่านจะศาสนาไหนครับให้ ทุกสิ่งอย่างที่ท่านปรารถนาเนี่ยนะครับดูแลคุ้มครองท่านให้ครอบครัวท่านตัวท่านมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็เป็นมหาเศรษฐีทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเสียงดนตรีค่ะ เห็นไหมคะวันนี้ได้มีโอกาสเจอเบอร์หนึ่งของจอยคอยนะคะมนุษย์เงินล้านนะคะซุปเปอร์วิทยานันทโชคชัยพิชาของเรานะคะ ถ้าวันนี้ใคร อยากสอบถามอะไรนะคะหรือ อะไรที่เราฟังแล้วเรายังไม่เข้าใจหรืออยากสอบถามนะคะ มีไหมคะยกมือหน่อยค่ะ ใครที่ฟังพี่ใหญ่พูดแล้วยังไม่เข้าใจนะคะก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะแล้วก็ ค่ะก็ สำหรับวันนี้นะคะมนุษย์เงินล้านของเรานะคะตัวเป็นๆนะคะผู้นำ ซี ดี เอ็ม ของเรานะคะซุปเปอร์เพนอนาโชคชัยพิชานะคะก็วันนั้นวันนี้นะคะในเมื่อท่านมาเพื่อให้นะคะพี่ดาวันในวังยางในนามไอปาไอหมาหนึ่งห้าแปดสาขาคลองมะเดื่อนะคะก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ใหญ่เราด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ใหญ่ ค่ะแล้วก็ งานวันนี้นะคะจะเกิดไม่ได้นะคะวันนี้ก็ พี่แอนนะคะก็ขอเรียนเชิญ staff ไอมาทุกท่านค่ะ staff ไอมาทุกท่านค่ะเชิญหน้าเวทีด้วยค่ะ staff ไอมาค่ะ ผู้นำท่านใดที่รู้ตัวว่าเป็น staff ไอมานะคะเชิญหน้าเวทีด้วยค่ะ เชิญค่ะโชว์ความสวยนะคะ พี่ไพศาลค่ะเรียนเชิญค่ะ
แล้วใครจะถ่ายล่ะครับ
ค่ะเรียงอันดับอ๋อพี่ไพศาลให้ให้พี่อ้วนช่วยถ่ายให้ก็ได้ค่ะ เชิญค่ะแล้วมามา พี่สุริยาพี่สุรชัยค่ะเรียนเชิญค่ะ พี่สุรชัยกับพี่สุริยันค่ะ เรียนเชิญค่ะปรากฏตัวเลยค่ะวันนี้นะคะ งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะวันนี้เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจนะคะของทีมงานไอมาหนึ่งห้าแปดสาขาคลองมะเดื่อ นะคะอันนี้คือเจ้าของไอมาทั้งหมดเลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะวันนี้นะคะนี่คือหน้าตาของเจ้าของไอมาหนึ่งห้าแปดสาขาคลองมะเดื่อนะคะขอเสียงปรบมือผู้นำไอมาห้าแปดด้วยค่ะ ค่ะอ่าเดี๋ยวนะคะก่อนที่จะลงจากเวทีแนะนำตัวก่อนนะคะแต่ละท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับ สุริยา ทวีแสงปาน เป็น สมาชิก ดีไอหมายหนึ่งห้าแปดครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่สุริยันหน่อยค่ะพี่สุริยันพงษ์แสนปังนะคะท่านถัดไปค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ผมนายสุรชัยพงษ์สามหมอครับ เป็นสมาชิกหนึ่งห้าแปดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันธนิสรพรหมแสนปันนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสและแนะนำนะคะ คุณสุพรรณคงสามหมอค่ะ ภายใต้ ซี ดี เอ็ม ทีม พี่ใหญ่อนันตโชติชัยปิชาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชนาพรสุนันตาวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อวาค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันดวงจันทร์สอนจันทร์นะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสเข้าธุรกิจจอยแอนด์คอยนะคะ คุณวานิสานันทบันนะคะ ภายใต้ สายงาน พี่ใหญ่อนันตโชคชัยปรีชาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุวรรณคงสามหมอค่ะ ชื่อเล่นป้าป้อมนะคะ เป็น แก่ไปไหมคะเนี่ย น้องป้อมค่ะ น้องป้อม ค่ะ ก็ผู้แนะนำและเปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจจอยแอนด์คอยอันยิ่งใหญ่นะคะ คุณดวงจันทร์สอนจันทร์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ภายใต้ ซี ดี เอ็ม นำโดยพี่ใหญ่อนันตโชติชัยปรีชาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมไพศาล ริ้วบางยางนะครับ ผู้เปิดเข้าโอกาสเข้าสู่ธุรกิจอันยิ่งใหญ่โดย คุณทองคำชำนาญเสืออยู่ภายใต้ ซี ดี เอ็ม ที Super President พี่ใหญ่อนันตโชติชัยปรีชาครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดค่ะ ดิฉันดาววันนี้วางยางค่ะผู้นำ เจ ซี ไอ ใหม่นะคะแปดสาขาคลองมะเดื่อวันนี้โสดค่ะ วันนี้โสดนะคะวันอื่นไม่โสดค่ะค่ะก็นี่ก็คือหน้าตาของผู้นำ เจ ซี ใหม่ห้าแปดสาขาคลองมะเดื่อพี่สุรชัยยุ่งไปค่ะเรียนเชิญผู้นำสูงสุด ซี ดี เอ็ม เราค่ะมาร่วมถ่ายรูปให้กับเจ้าภาพด้วยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะวันนี้จะจะเสียไม่ได้นะคะวันนี้ความสำเร็จของเรามาถึงวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำทางสาขานครปฐมค่ะ